โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาแจกโปร วอซีคาแรกฟรีนะครับ ก็ ให้ทุกคนเข้ารหัสให้เรียบร้อยนะแล้วก็รันแอปมา แล้วก็ให้ทุกคนเปิด Process Hacker นะ ยกเลิกเล่นออก เปิดอย่าเปลี่ยนตรงนี้นะ เจแล้วก็เปิดออโต้หยุด นี่ เราจะให้ไปไงนะครับ กับตรงนี้ ก็มาวางตรงนี้กดไปตรงนี้ ก็เริ่มเกม กดโรเทตนะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้คือยังไม่มีนะกดปล่อยแล้วก็กดหยุด เร็วๆนะ แล้วก็กด Ctrl Alternate 7เนี่ยมันจะเด้งไปหน้าอะไรนี่แหละกดยกเลิก ก็มาถึงหน้านี้ใช่ปะกดลบตัว B ออก แค่นี้ครับ ก็ปล่อยเกม กดโอเค มีข้อหนึ่งคือ เดี๋ยวจะไม่ลงเซิร์ฟมีคนนะแต่มันติดแน่นอนอาจจะลงก็ได้ ฟังก์ชัน หายตัวดึงผู้เล่นหายตัวกับยิงเองใช้ไม่ได้นะ แล้วก็ดึงผู้เล่น ได้ปกติ แล้วก็ลูกหมอบไวก็ใช้ได้ มีเซฟ แอดมิน ในแอดมินนั่นนะเดี๋ยวแอดมิน ให้กูดีใจมากเลยนะเอาไอ้สัตว์ โอเค เอาเก็บของ โอเคครับก็เดี๋ยว ก็เราก็ประมาณนี้นะ ที่หายละ <laughs> กูวับโชว์แอดมินด้วย <laughs> แม่งโกงกูอ่ะดูดิ แอดมินเกินอ่ะทำไมอ่ะ แอดมินแม่งทำอย่างนี้มันไม่ถูกนะเว้ย แอดมินโกงของนะครับทุกคน เดี๋ยวมันก็แบนนะครับ ก็ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย มันปิดคลิปไม่ได้ว่ะ